โอเคครับก็กราบสวัสดีครับแฟนเพลงเล็กกลับมาพบกับผมอีกแล้วกับหลวงไข่ในเกม MUSCLE เอ้ยสะอึก ซึ่งเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นตอนเด็กๆนานมาแล้วแล้วมันเป็นเกมทำลายมิตรภาพของฝูงชนนะดูนะมันก็คือเกมมวยปล้ำนั่นเองนะครับซึ่ง ความพิเศษของเกมนี้ก็คือ ระหว่างเล่นนะครับผมมันจะมีท่าไม้ตายของแต่ละตัวให้เราใช้ด้วยนะครับอันนี้คือความสนุกนะแล้วก็แม่งมันก็ปั่นป่วน เพื่อนๆที่เราเล่นด้วยล่ะนะ muscle แปลว่ากล้ามเนื้อแต่ไม่รู้ใส่จุดมาทำไมนะฮะ โอเคครับหลายคนอาจจะลืมชื่อเกมนี้ไปแล้วแต่วันนี้หลวงไข่จะพาท่านผู้ชมมารำลึกความหลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการเล่นกับ CPU แล้วกันนะฮะอ่ะ ตัวละครมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับในการเลือกเราจะ tag team กับตัวฮีโร่ของ เราเนี่ย tag team ได้2ตัวอะไรซึ่งตัวที่ผมชอบก็จะเป็นไอตัวนี้ นี่ทาซานครับตัวนี้ปลาทุเรียนแหละไม่ใช่ปลาทุเรียนไม่รู้ปลาดาบอะไรสักอย่างนะถ้าไม่ตายนะแล้วก็มันจะมีท่า กระโดดพุ่งของตัวไหนวะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เปล่าวะ น่าจะตัวนี้นะ กระโดดพุ่งเป็นกรงเล็บ เหมือนวูล์ฟเวอรีนนะฮะอ่ะผมจะเล่นได้ดูเลยนะครับตอนแรกเราก็โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยผมตัวเขียวนะผมตัวสีเขียวนะบอทตัวสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าไม่รู้เขียวไหน นี่คือวิธีโกงบอทนะครับผม แต่เกมเนี้ยมันมีความยากอยู่ท่านผู้ชม ก็คือว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นเสร็จแล้วแม่งคือยังไงอ่ะจะชนะง่ายๆนะครับการชนะมีกรรมการจะปล่อยไอ้นี่เร็ว นี่เตรียมเก็บเตรียมเก็บ ยึบโอ้ได้แล้วปล่อยหนามทุเรียนใส่หัวมันนะมันไม่ใช่หนามทุเรียนจริงๆมันคือปลาขวานนี่เห็นไหม เอาเราได้อีกครับได้อีกก้อนได้อีกก้อน งัดไปไง นี่คือท่าไม้ตายของตัวนี้นะผมขี้ตะโกงขี้แตกขี้แตน <laughs> สแปมไม่หยุด นี่คือ ใครได้ก็คือขี้โกงนะโอ้ยมันเริ่มจะตายแล้วไปซ้ำมันเริ่มไม่มีเลือด กระโดดทีบหนึ่งที yes เป็นไงหลวงไข่พูดไม่ทันเสร็จเลยมันจะชนะแล้ว จริงๆเราสามารถไปเปลี่ยนตัวกับเพื่อนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆผมขอตั้งใจเล่นให้ชนะก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าไว้ให้ฟังเรื่อยๆนะครับโอ้ชีดมันจะมี2ราวนะครับผมเราต้องชนะ2ราวแล้วก็ต้องเคลียร์เลือดบอทได้หมดนะครับเราจึงจะชนะนะครับผมจะใช้วิธีการเด้งเชือกนะฮะ อย่า เดี๋ยวก็กระโดดหรือไม่ก็กระโดดทีบมันกระโดดทีบ แต่ถ้าไม่ตายของเรานี่ก็คือต้องเก็บของเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้ดูอ่ะเดี๋ยวรอ กรรมการนะครับกรรมการจะมาปล่อยของให้เราอุ้ยกรรมการจะปาของแล้วนะ จับตาดูให้ดีท่านผู้ชม อุ้ยไอ้เหี้ยมันขี้โกงนี่หว่า วิธีแก้บอทนะครับ คือเราจะทำการเด้งเชือกตอนที่มันเป็นแสงวิบวับอยู่อย่างนี้นะบอทมันจะเอาเราอย่างเดียวนะ นี่เป็นไง ขอหลวงไข่มาใช้ท่าบ้างดิ พุ่งดิพุ่งดิเออเป็นไงอ่ะ โอ้ชิต น็อกครับน็อกน็อกเลย เราชนะ2ดาวแบบนี้ก็คือเราจะผ่านด่านแรกแล้วนะครับผม คือผมก็ยังไม่เคยน็อกเกมนี้นะ แต่ ก็จะพยายามดูแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่น็อกหรอกนะ <laughs> save stat ตั้งไว้ก่อนนะครับผมอ่ะ มาครับผม <coughs> ผมชอบตัวปลาทุเรียนมากกว่าว่ะ โอ้ shit ด่าน2พื้นมันจะลื่นนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เล่นได้ถึงด่านไหน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนศัตรูให้ท่านผู้ชม เอ้ย เปลี่ยน skill ให้ท่านผู้ชมดูครบทุกตัวด้วยนะ ว่าตัวไหนมันมีท่าอะไรนะครับ นี่ฮะ ไปเรื่อยๆครับผม โดดถีบหน้าขาคู่ <laughs> ขาคู่ คือเราเสียเปรียบบอทเว้ย ถ้าบอทมันเคลียร์เลือดเราหมด เอ้ย เดี๋ยวเก็บของก่อน แม่งผมพูดไม่จบสักทีหนึ่งจังหวะนี้ มาแล้วหลวงไข่กระโดด เสยหน้ามัน เสยหน้ามัน <laughs> โหดร้ายทารุณจริงๆอะหลวงไข่ไอ้ยะ คืออย่างนี้ครับ เงื่อนไขที่เราจะชนะบอทเราต้องเคลียร์เลือดบอทให้หมดครับ แต่บอทจะชนะเราอ่ะ ไม่ต้องเคลียร์เลือดเราให้หมดครับ คือยังไงอ่ะ ถ้าเราเคลียร์เลือดบอทไม่หมดอ่ะมุมเห็นไหมมีเลือดอยู่ด้านขวาด้านซ้ายข้างบนอ่ะนะ ถ้าเราเคลียร์ไม่หมดอ่ะ เราจะแพ้เว้ยเหี้ยคือแม่งโกงอ่ะ บอทแม่งไม่ต้องเคลียร์เราหมดมันก็ชนะ เดี๋ยวมึงปาได้แล้ว กูจะมาเอาท่า เป็นไง โอ้ somersault kick ไม่โดนเลย หลบเก่งหลบเก่ง วัยรุ่นหลบเก่ง คือ key ของมันก็คือเก็บของให้ได้ แค่นั้นเองนะครับผม แล้วคุณใช้ skill ให้โดน ก็มีโอกาสที่ชนะฝั่งศัตรูนะครับผม อ่ะ <coughs> ทูราว ด่านถัดไปนะครับ ผมเคยมาถึงแล้วนะ มันจะเป็นด่านไอ้นี่ครับ ไฟฟ้าช็อตครับ คือแม่งเราจะชิ่งเชือกไม่ได้แล้ว ต้องกระโดดใส่กันแบบ ซึ่งหน้าอย่างเดียว กระโดดใส่กระโดดต่อยนะ เกือบจับมันโดน เขาจะปาเขาจะปาเขาจะปาของ เขาจะปาของปาตรงไหน มา อุ้ย อุ้ยไม่โดน โดนที่ เดี๋ยวจะหมดเวลา โอ้สุดยอดไปเลยหลวงไข่โอเคครับราวแรกเราเคลียร์ไปได้นะครับ เฮ้ยบอทมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ถ้าเราใช้ตัวโกง <laughs> บ้าจริง อ่ะเอาไอ้ทุเรียนมาอุ้ยเดี๋ยวติดโอ้ยโอ้ย <laughs> โดนช็อตแล้วเลือดลดนะครับผม เปลี่ยนตัวยากเหมือนกันนะเนี่ย เลือดผมเหลือ3ขีดเนี่ย โดนช็อตจนเจ็บแล้ว มา สวยครับ โอ้ยไม่โดน โดนดิ ไอ้เชี่ยมหลบเก่ง หลบเก่ง หลบเก่งอะมึง หลบเก่ง โดนบ้างดิ หลบเก่ง โอ้ยตัวทุเรียนใช้ง่ายกว่าครับ แต่ก็ชนะอยู่นะ เปลี่ยนตัว tag team เลือดเม็ด ไม่เป็นไรครับ เราชนะแล้วนะ ใช่ไหมโอเคครับ ราว3ครับ ต่อไปเนี่ย แผนที่มันจะเปลี่ยนไปอีกนะครับ เขาเรียกว่าเวที เอ้า ยังไม่จบดีกว่า เปลี่ยนทุเรียนมา ทุเรียนมา เป็นไงอ่ะ ยังเป็นด่านไฟช็อตอยู่นะครับผม อุ้ย อุ้ย เก็บของ คีย์หลักคือเก็บของให้ได้ โอ้ย โอ้โห เวรแล้วกู ชิงเชือกไปได้คราวนี้ กระโดดหนีอย่างเดียว โอ้ย จะตายแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 เปลี่ยนตัวไม่ทัน โอ้โห ชิบหายแล้วครับ ไอตัวเนี้ย <coughs> รู้สึกว่า skill ของมันคือจะจับ ทุ่มแรงนะครับ มันใช้ยาก แต่ว่า ถ้าได้อะครับ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว มันล่อผมอย่างเดียวเลย มันเซ็ตหย่อผมอย่างเดียวเลย ต้องเก็บไอ้นั่นให้ได้อะ เนี่ย เก็บไอ้นี่ได้อะ ต้องต่อยให้มันเจ็บก่อน มา สัตว์ ปาทุเรียนใส่ ทุเรียน เอาทุเรียน <laughs> ทุเรียนไปสแปมทุเรียนใส่หน้ามัน ขอเรียกว่าทุเรียนแล้วกันนะ จริงๆมันคือขวานของทาซานนั่นเอง โอเคฮะ เขายังชั่วครับ อันนี้ถือว่าเสมอป่ะ อ่ะ โอเค ต้องตัดสินกันอีกราวนึง ถ้าผมเก็บ ถ้าไม่ตายได้อะก็ ชนะแหละนะฮะ อ้าว ไฟช็อต ไฟช็อต เด็กโปก เขา จะปาแล้วนะ เตรียมเก็บนะ เตรียมเก็บแล้วเด็กโปก ทุเรียน อ้าว เปลี่ยนตัวมาโดนทุเรียนเหรอ เอาทุเรียนไปแดก ทุเรียนนี้ทำ damage ขีดหนึ่งนะครับผม damage ไม่เยอะแต่ว่า โอ้ย เดี๋ยว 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 สวยแล้วครับ สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ย โอ้ย หลบ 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 หลบก่อน รอให้ท่ามันหมดครับ เดี๋ยวเรารอเก็บของ อ้าว ไอ้เหี้ยได้มันอีกแล้ว แย่แล้ว กระโดดหนี กระโดดหนี โอ้ โดนทุ่ม อ๋อ 2ขีด แย่แล้ว แย่แล้ว ต้องเปลี่ยนตัว ไม่ไหว โอ้โห แพ้ว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเดี๋ยว ผมเล่นแค่นี้กัน เดี๋ยวถือว่าเปลี่ยน <laughs> กด save ไปแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาย้อนเล่นแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครให้ดูว่าตัวอื่นมีท่าอะไรบ้างนะครับผมจะเน้นตรงนี้เป็นหลักก่อนมาครับผม ต่อไปเนี่ยเราจะลองใช้ ตัวไหนดีนะฮะ มวยจีนนะครับมวยจีน กับอะไรก็ไม่รู้ ลองดูแล้วกันนะฮะด่านนี้คือโอ๊ย อย่าทำมวยจีน อ้อ จับหลวงไก่อ่ะ ฮ่าฮ่า กรรมการมาดูเราต้องการท่าไม้ตายนะกรรมการอีเนี่ย มาอะไรกรรมการ อีจ้ะ ใช้วิธีขี้โกงเด้งเชือกอย่างเดียวหลวงไข่กรรมการ เอาของไม่หลวงไข่ตา จับมันทุ่มมาก่อน อ้าวเวนได้มันน่ะเปลี่ยนตัวครับมา อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนสแมักดาวอุ้ยตายเลย โอ้โดนพุ่งใส่ชิบหายแล้วยังไม่ได้ลองท่าเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวพยายามลองท่าให้ดูนะเอามวยจีนกลับมาก่อนมวยจีน <coughs> มา โอ้โหไอตัวนี้ มันรู้ทันเราอ่ะตายเลยบัดเด เด้งเชือกไม่โดนแล้วเลยมวยจีนมวยจีนสู้มวยเขาไม่ได้เอาชิบหายแล้ว แพ้แฟชั่นแพ้แฟชั่น มาใช้ยังไงวะเนี่ย ถ้าตัวนี้ผมไม่เคยใช้จริงๆว่ะ เอ้ยถ้าใช้ไงวะ จับทุ่มอ่ะ เชี่ยแม่งใช้ไม่เป็น ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยใช้ไม่เป็นว่ะ ท่าอะไรวะ โอ้ ตัวแวบๆแต่แม่งแพ้อย่างเดียวเลยอะ <laughs> ใช้ไงวะใครรู้บอกผมทีแม่งสู้ไม่ได้ว่ะ คือท่ามันน่าจะใช้ยากผมไม่แน่ใจนะท่ามวยจีนคืออะไรแต่ท่ามีเขาเมื่อกี้ก็คือแบบกระโดด โอ้แพ้ตั้งแต่ราวแรกเลยวะคู่นี้ ไม่น่า work นะ ถ้าเรากด2 player เราจะได้ ลอง skill ป่ะ เดี๋ยวลองดู โอ้มันต้องรอ มันต้องให้เพื่อนกดด้วยว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต reset แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่ะ อ่ะ ขอเป็นตัวเดิมนี่แหละอยากรู้ว่าแม่งมี skill อะไร มวยจีนมึง กด skill ยังไงวะมวยจีนนะ มาเด้งเชือกไอตัวนี้มันชอบรู้ทันตอนเราเด้งเชือก เวน มันเจ๋งมันเจ๋งว่ะ มันเจ๋ง เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอโอ้ เด้งเชือกไม่โดนเหรอฮะเด้งเชือกไม่โดนเหรอเจ๋งเหรอนายเจ๋งโอ้ชิบหายโอ้ยโอ้ยมันรู้ทันมันรู้ทัน เตรียมเก็บของเตรียมเก็บของเด้งเชือกใส่มันก่อน มา ถ้าอะไรก็ไม่รู้จับทุ่มป่ะก็ไม่แรงอ่ะไม่ใช่ อ๋อนี่ไงกด AB พร้อมกัน นี่ไง กระโดดถีบแบบแรงๆอ่ะ มาไอ้ก้อนมาไอ้ก้อน ขอครับ ปกติมัน skill มันจะมีแบบกด A หรือ B อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแต่ตัวนะครับบางตัวก็กด B บางตัวก็กด A บางตัวก็กด AB อย่างเงี้ย ไอ้นี่น่าจะกด AB ว่ะไอ้มวยจีนเนี่ย โอ้เชิด ปาไม่หลวงไข่กรรมการอย่าขี้โกงโอ้ไอ้เวนมาให้ศัตรูเจอ มาดิครับ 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 อ้าวเชี่ยให้มันอีกแล้ว <laughs> ให้มาตายเหรอนั่นคือมนุษย์เหล็กจีบัน เอ้ยได้ว่ะ นี่ไงผมใช้เป็นละกด AB พร้อมกัน ตายเลยว่ะตายเลย ตายเลย มา รอบแก้ตัวเดี๋ยวเราจะใช้ท่าของพี่หัวเหลืองกันบ้างพี่หัวเหลือง พี่หัวเหลืองมี skill อะไรครับ มาครับ เกมนี้ก็คือเป็นเกมที่เล่นไม่จบนะขออนุญาตมาลงเป็นคลิปแล้วกันนะถ้า stream สดไปแม่งก็ เท่านั้นนะครับผมไม่ได้จะเล่นให้จบอะไรนะครับเล่นแบบรำลึกความหลังนะฮะสไตล์นี้นะ มันไม่ได้เป็นสไตล์ที่แบบว่าไอ้เล่นเพลินอะไรจนจบได้อะไรเงี้ย skill อะไรวะ อ๋อนี่ไง โอ้พุ่งเข้าไปจับ อะไรอ่ะเขาเรียกท่าอะไรอ่ะ จับทุ่ม <laughs> อุ้ยดีดีดีท่ามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยพี่หัวเหลืองเนี่ย <coughs> จริงๆมันได้มีต้นแบบอยู่ว่าให้มันเลียนแบบ ท่าใครนะครับผมโอเคครับได้แล้วนะครับ2ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตครับเปลี่ยนท่านะครับเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนท่าดิเปลี่ยนตัวนะครับผม เอาเป็นตัวไหนดี เป็นตัวนี้ แล้วก็ อุลตร้าแมน <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นเหรอวะ ไม่ค่อยเจอบอท ไม่ค่อยเจอบอทใช้ว่ะ หรือบอทมันจะแบบ อุลตร้าแมนอะไรวะหน้าเหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ <laughs> หน้าเหมือนหนังลุงเลยเหมือนไอ้เต้งกันดูละ ว้า เป็นไงไอ้ตัวนี้มันแพ้ลูกชิ่งเดี๋ยวเก็บพลังก่อน ท่านผู้ชมเราได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับ โอ้พุ่งโอ้ยนี่ก็พุ่งต่อยนี่ คล้ายๆไอ้ตัวนู้นนะครับไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวดำๆมีเขาอีกตัวนึงก็พุ่งเหมือนกันครับแต่พุ่งแบบ เอาขาตีลังกาไปใส่อะนะครับอันนี้ตัวนี้ต่างหากที่เหมือนวูล์ฟเวอรีนนะครับท่านผู้ชม <coughs> ขอเปลี่ยนตัว มีท่าอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้า นี่แน่ <laughs> มีท่าอะไรบ้างเป็นไงอ่ะโอ้ยเขาจะปาแล้วว่ะมาเร็วไอ้เต้งพี่เต้ง พี่เต้งหนังลุง กรรมการแม่งโกงกรรมการแม่งโกงอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโดนทุบไม่หยุดเลยกรรมการ ไอ้นิดเทล นิดเทล นิดเทล มึงปาได้แล้วกรรมการโอ้โหปาให้มันอีกสุดยอดครับขอบคุณครับกรรมการ โอ้ไม่ขี้โกงเลยกรรมการนี้จับทุ่มแม่งแรงว่ะ โอ้มันสแปม skill ใส่เรา ไม่นะ โอ้ยเหี้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว บนเลือดใกล้จะหมดนี้คือเปลี่ยนตัวก็สายเกินไปแล้วยังไม่ทันเจอท่าหลวงพี่เต้งเลย <laughs> มาไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเชี่ย หลวงพี่เต้ง หลวงพี่เต้งมาครับโอ้เด้งเชือกหลวงพี่เต้งเด้งเชือกใส่ หลวงพี่เต้งเด้งเชือกใส่ครับขี้โกงมันไปก่อนบอดที่กระโดดถีบสักที กระโดดถีบนี่คือเรากด B ก่อนแล้วก็กด A อีกทีหนึ่งมันก็จะทำการถีบถ้าเรากด B เฉยๆมันจะไม่ถีบนะ มาดิกระโดดถีบมาปาข้างบนแน่นอน ท่าอะไรครับท่าอะไรขอดู ขอดู A B พร้อมกัน ใช้ยังไงวะ A B พร้อมกัน B โอ้มันใช้ยากอ่ะ ท่าอะไรวะ ผมจำไม่ได้จริงๆตัวนี้ เดี๋ยวขอดูให้ถึงจุดแล้วกันนะโอ้ยเวน มาดิ น่าจะปลาบนปลาล่างมารอบนี้ ไอ้เชี่ยปลาล่าง กรรมการปลาล่าง เปลี่ยนตัวก่อนที่แรงจะหมดอ่ะมา อย่ามาทำหลวงไข่ อย่าโกงหลวงไข่ ตัวนี้ถ้าโกงถ้าใช้ง่ายครับถ้าวูล์ฟเวอรีนพุ่งใส่เนี่ยมาไอเวน อุ้ย จะทำหลวงไข่เหรอเฮ้ยให้มันโดนบ้างดิวะ โอ้โหไอเวนอย่าลบอย่าลบ อย่าลบอย่าลบตอนเลือดมันน้อยนี่ต่อยได้นะครับผม มันจะหนีไปหาเพื่อนจับทุ่มแม่ง เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ยมันเปลี่ยนตัวทันสวยแล้ว ผมพลาด มา โอ้โอ้เดี๋ยวเอา skill ก่อน skill ก่อน skill อุลตร้าแมนมันใช้ยากอ่ะ บนหรือล่างวะรอบนี้ ผมโดนว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอุ้ยเดี๋ยวโดนสแปมแล้ว ชิบหายแล้วตัวนี้แม่งชอบสแปมเราอ่ะ มา ทำไมให้แต่มันอย่างเดียวอ่ะ ตายแล้ววันนี้ โอ้ชิต โอ้โหสวยแล้ว มันเอาจริงๆมันเอาจริงๆโอ้โหเวน <laughs> โอเคยอม เอาใหม่ก็ได้วะ เดี๋ยว ขอลองตัวที่ยังไม่เคยทำท่าได้นะครับมีไอ้นี่ครับอุลตร้าแมนตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวอะไรอีกอะ <coughs> อัศวินท่าอะไรวะยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดู เอาอุลตร้าแมนดีกว่า อุลตร้าแมนนี้ ต้องรู้ท่าได้ไม่รู้กดยังไงครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนเด็กๆคือตัวไหนใช้ง่ายก็ใช้ตัวนั้นน่ะผมใช้แต่ตัวหนามทุเรียนน่ะ <laughs> ดูไม่เท่นะครับไอทาซานแต่ว่า <coughs> เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ รู้สึกว่า รอบแรกกรรมการจะปาจากด้านล่างนะถ้าผมจำไม่ผิด มันเกี่ยวปะวะ เดี๋ยวผมดักข้างล่างดีกว่านี่ไงนี่ไง มาท่าอะไรครับ จับทุ่มโอ้จับทุ่มครับจับทุ่มแบบท่าโคตรแรงโอ้ซูเพล็กยาทีเดียวน็อกเลยครับอ่ะ คือมันถ้าจับทุ่มนี้ใช้ยากแต่ถ้าโดนคือแบบ damage หลายเม็ดเลยนะอ่ะดูอัศวินของเราบ้างครับตัวใช้ยากนี่ส่วนใหญ่จะเป็นมาจับทุ่มเนาะ มาดิเอมาดิเอ กรรมการรอบนี้น่าจะปาข้างบนรอเลยรอครับ รอเลยครับ รอครับ โอ้เวนขี้โกงอยู่แล้วโอ้ โอ้นี่ไงมันตีลังกาตัวนี้ตีลังกาใส่ครับเห็นไหม ตีลังกาแบบชุลีอ่ะชุลีโอ้ชิตเจ็บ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  โอ้ขอกูมั่ง ท่าอะไรวะตัวนี้ จับทุ่มด้วยป่ะ กด AB ถ้าจะจับทุ่มครับ โอ้ยเวน แย่แล้วแย่แล้ว ตัวยแล้ว เปลี่ยนตัวไม่ทันนะถ้าเลือดเหลือสัก2ขีดเดี๋ยวผมว่าต้องรีบไปเปลี่ยนตัวเพราะเลือดเหลือขีดเดียวมันจะเดินช้า อ่ะมาดูท่าของพี่จีบันของเราตำรวจเด็กจีบัน อึช อึชอาฮ่า อาฮ่าเป็นไงล่ะตำรวจเหล็กจีบันน่ะ วันนี้วัยรุ่นโอ้เขาปาจากข้างล่างครับ แมตช์แรกมาจากข้างล่างแน่นอนครับเตรียมตัวครับเตรียมตัว อุ้ยแม่งมาข้างบน สวยแล้ว โอ้โอ้หลบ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 ก่อนเหลือ2ขีด แย่แล้ว ท่าอะไรวะเนี่ยขอจับขอจับขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ ขอทุ่มขอทุ่ม ขอทุ่ม ขอทุ่มโอ้ไม่ทันว่ะท่าอะไรวะเนี่ยตำรวจเด็กจีบันเนี่ยฮะ มาขออีกเม็ดนึง เม็ดนี้ข้างบนหรือข้างล่าง อ่ะ โอ้เดี๋ยว โอ้กดเซฟไม่ทัน ผมจะ <laughs> ขี้โกงกรรมการเหรอผมจะเก็บท่าให้ได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชม เอาใหม่ ยังไม่เห็นท่าไอจีบันเลยแม่งใช้ยาก รู้แล้วว่าแพ้ไม่ต้องย้ำ มาครับ ตำรวจเหล็กจีบันครับ อ่ะรอบนี้ tag team กับใครดี tag team กับราชานี้แล้วกันนะไอ้นี้จริงๆก็ใช้ยากอ่ะ เป็นท่าทุ่มนี่แหละนะ <coughs> พี่จีบันมาก่อน พี่จีบัน มานายไมเคิลหัวทองอี ไมเคิลมาครับไมเคิลแองเจโล ไมเคิลสวัสดิกา เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหน มันจะ drop ตรงไหน save stat ตั้งไว้แล้วต้องเป็นวันนี้ต้องเป็นของฉัน อ๋อเป็นท่าทุ่มเหมือนกันครับโอ้3 damage 3ขีดครับ damage 3ขีดมันจะตายแล้วต้องรีบไปทุ่มมันซ้ำ เด้งเชือก ทุ่มโอ้โหเรียบร้อยครับผมอ่ะ นี่สายทุ่มนะสายทุ่มทั้งคู่อ่ะมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวมาครับสายทุ่มครับ แต่ทุ่มนี้ทุ่มได้นี่บอกเลยว่าขี้แตกนะครับผม แต่สาย spam skill ง่ายกว่าเว้ยต่อให้ damage แค่ จุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยัง โอเคอ่ะที่ยังดีกว่าไม่ได้ใช้อ่ะนะครับเพราะว่าถ้า ulti มันแบบมีโอกาสนิดเดียวเอง มา ครับ มารอเลยปลาตรงไหนกรรมการโผล่มาแล้ว จับทุ่มนี่ไงอ้าวแม่งไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอ ไม่โดน นี่ไง2ขีดครับโอ้โห แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่ สู้ skill อ้าวแม่งล้มตายไปเอง <laughs> โอเคครับสรุปว่าสายจับทุ่มก็จะมีพวก ไอเนี่ยไอ จีบันนะครับมีไอสามมือ แล้วก็มีไอตัวอุลตร้าแมนนะครับ มันใช้ยากนะครับใช้ยาก เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมก็คือ ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันมีกี่ด่านเพราะผมก็ไม่เคยเล่นไปได้ไกลเพราะหลังๆผมรู้สึกว่ามันยากผมก็เลยยอมก่อนถ้าใครเล่นจบก็พูดคุยกันได้นะอันนี้ทำให้ดูหายคิดถึงกันเฉยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับรายการอ้าวแม่งมันไม่โดนมันตีไม่โดนเราเลยเหรอ <laughs> รู้ว่ามันตีอ้าวแม่งโดนแล้วถ้ารู้ว่าตีว่าไม่โดนอย่างนี้คือน่าจะปล่อยไปเลยนะอ่ะ ไปแล้วครับสำหรับรายการเกมย้อนลุคนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับจ้าว